อ๋อละครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมนายทุยครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับ ณ เวลานี้ ขอคั่นคลิปเกมไปด้วยอะไรที่เป็นสาระสาระหน่อย โอเคครับ เราจะมาทำอะไรครับ วันนี้เราจะมาทำไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดดูคลิปของผมนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ
ไม่รู้รู้ชื่อได้
เห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม นั่นแหละ อะไรเนี่ย มันคือปุ่มครับผม เป็นปุ่มตาน้ำที่จะอยู่ใต้ทุกคลิปเลย แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามันเก่ามาแล้วนะครับ ของ channel ผมเนี่ย ผมจะมาทำใหม่ ให้ดูแล้วก็จะสอนว่าเอาอันนี้ไอเนี่ยลงไปยังไงด้วย โอเค มาเริ่มกันเลย ก็ตอนแรกคุณก็ต้องไปทำ LOgo ของคุณก่อน ผมสอนทำด้วยเนี่ย มาปุ๊บ อันนี้ผมทำค้างไว้แล้วของผม ผมขอสร้างมา สร้างมาใหม่ ขนาดตามตามใจชอบ เอาชัดๆก็พันคูณพันไปเลย แต่ว่า ผม ผมคาดว่าถ้าพันคูณพันเนี่ย มันจะออกมาเสร็จแล้วตอนมันย่อพิกเซลให้มันละเอียดละเอียดเนี่ย มันจะยิบยิบมาก แต่ผมก็พันนี่แหละ มาพันเลย แต่อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมจะใช้นะ ผมบอกเลยว่าอันนี้ผม save โปรเวสไปแล้ว ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ แต่ว่าอันนี้จะมาสอนวิธีทำเฉยๆ ก็ใช้ Photoshop ซี เอส ห้า ของผมนะ ไม่ใช่ของใคร วาดรูปมาหนึ่งรูป มา เดี๋ยวขอตั้ง layer นี่ก่อน ให้มันให้ background เนี่ย background เนี่ย ตอนแรกอะ่ะ เออ ผมลืมบอกไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูใหม่ ปึ๊บ background เนี่ย พอกด new ใช่ไหม background เลือกตรงนี้เลย transparent นะครับ เพื่ออะไร คือถ้าถ้าไม่ transparent เนี่ย จะเป็นงี้ ไม่ transparent ก็จะเป็น เอาไอ้สุนทรภู่มาได้ไงเนี่ย มา ถ้าไม่ transparent ก็จะเป็นงี้ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นแบบ pure ๆเลยอ่ะ มี background ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งใครอยากได้ background ก็ทำไป แต่ว่าผมไม่อยากได้ ผมก็เลยกด transparent นะ เอาแค่ LOgo อย่างเดียว เรามาทำกัน คือแค่เอาแบบชิวๆก็เขียน LOgo ตาไป ชื่อไปเสร็จแล้วคราวนี้ก็แต่ง แต่ว่าผมจะทำแบบ epic สมมุติผมตั้งชื่อว่า channel อะไร game เกม อันนี้คำว่า game นะ ผม ผมคิดไว้ก่อนว่าผมอยากได้สีอะไร ผมคาดว่า channel เนี้ย สีม่วงแน่นอน เอ้ยคือสี สี สีที่เขาไม่เคยใช้อ่ะ สีแดงเงี้ย สวยนะ เออ แล้วคราวนี้ผมมาคิดก่อน จริงๆ channel ชื่อชื่ออะไรดี ชื่อ แกมมีดแล้วกัน แกมมีด แปลว่า นั่นแหละ ใครเรียนชีวะก็จะรู้ เรียนชีวะเพิ่มเติม มา ชื่อแกมมีโตเจเนซิสดีกว่าวะ ช่างมันเถอะ <laughs> สะกดไม่ถูกแกมมีดยังอาจจะผิดเลย ก็เลือกฟอนต์นะ อยากได้ฟอนต์อะไร ผมถ้าเป็นของผมที่ผมใช้ในครั้งนี้ผมอยากได้เป็น เป็น เป็นอะไรที่มันดู epic อะเดี๋ยวผมหาก่อน นี่ ก็แกมมีดเนี่ยก็ดูเป็นแบบ ก็ต้องหา character ของ channel คุณให้ได้ก่อน ผมว่าอันเนี้ยดูเหมาะกับแกมมีดสุด ดูเป็นชีวะเพิ่มเติมใช่ไหม ดูเหมือนไหม ชีวะเพิ่มเติม ชีวะ เห็นไหมพอผมจับได้แล้วว่ามันเป็นชีวะ เพราะฉะนั้นผมก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นสีเขียว แล้วผมก็ต้องหาเขียวแบบเขียวฟ้าๆด้วย เพราะอะไร เพราะว่ามันยังไม่มีเคย ยังไม่มีคนเคยใช้ มันดูแบบอินดี้สไตล์ <laughs> แล้วถามว่าเราเราจะทำแค่นี้เหรอ แน่นอนครับ ไม่ แน่นอน แต่แต่กี้นี้ถ้าเล่นแน่นอนนะ ใช่นี่เลิกคุยนะ แกม ชื่อ ชื่อแกม แกมเอเต้แล้วกัน แกมเอเต้ ชื่อมันจะได้แบ่งแล้วดูสวยๆหน่อย ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ใหญ่กว่านี้หน่อย ก็คือผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันควรจะใหญ่ขนาดไหน เพราะว่ามันก็แล้วแต่ขนาดของอะไรที่ตั้งมา เนี่ย อย่างอันนี้ผมทำเล็กมากนะ ผมทำขนาด สองร้อยคูณสองร้อย อันนี้คือพันคูณพัน ก็พอได้แกมมีดใช่ไหมครับ สำหรับคนที่ต้องการแบบเรียบง่ายก็นี่เลยใส่ ใส่ตามที่ต้องการเลย ผมแนะนำให้ปรับมา bevel bevel นะ สำหรับคนที่ไม่เคยใส่นี่ depth depth สูงสูง มันจะดูนูนนูนออกมาใช่ไหม นี่ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้เยอะไปมันก็ดูไม่สวยใช่ไหม อันนี้คือไซส์มันจะนูนขนาดไหน ผมแนะนำให้อันเนี้ย ไซส์เนี่ย แนะนำสี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดูไม่นูนไปอ่ะ มันดูแบบแค่กระตุกให้มันเด่น แล้วผมแนะนำ stroke stroke แนะนำดีไหม stroke ไม่แนะนำ เอ๊ะ stroke เนี่ยทำให้มันเด่นขึ้นนะ ผมว่า เอ้ย ผมไม่ได้ว่ามัน มันทำให้เด่นขึ้นเลย แต่ว่าสำหรับอันนี้เนี่ย ผมว่าผมไม่ชอบ ผม ผมอยากจะใส่ inner glow มากกว่า inner เอ้ย inner shadow inner shadow นี่คือให้มันมีเงาข้างในเห็นไหม พอมันมีเงาแล้วเนี่ย มันจะมีมิติ แล้วคราวนี้เราเลือกว่าเงาแบบไหน อันนี้คือมัน มันเหมือนกับว่ายุบลงไปในกระดาษใช่ไหม แต่ว่าถ้าผมเลือกเงาอีกแบบก็คือ มันเหมือนกับว่ามันแพร่เงาเข้ามาแบบปกติ ซึ่งผมจะเลือกเป็นยุบลงไปในกระดาษ เพราะผมชอบ แล้วก็ใส่ drop shadow นิดหน่อยครับผม เพื่อให้ตอน ตอนตอนทำตรงนั้นเนี่ยมันจะดูสวยขึ้น แล้วคืออันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกเลยนะครับ ว่าไออันเนี้ยถ้าจะทำให้สวยเนี่ย คุณสร้างมาอีก layer หนึ่งครับ ชื่ออะไรก็ได้ ผมผมแนะนำนะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าขนาดเล็กกว่าประมาณ หนึ่งส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนห้าของอันที่คุณใช้เป็นต้นแบบหลัก อันนี้ผมจะใช้เป็นหนึ่งส่วนสี่นะ ผมจะใช้สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์เนี่ย เราจะทำอะไร เราจะทำ pattern ครับ ก็คือ เนี่ยทำให้มันมีอะไรที่มันเป็น pattern อยู่ข้างในเนี้ย สมมุติเป็นขีดขีดขีดมันก็ขีดลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็สมมุติสี่ครั้งมันก็ขีดลงมาสี่ครั้ง ใช่ครับ อันนี้ผมก็แนะนำ แนะนำอะไรไม่ได้มากแล้วล่ะ จริงๆ อันนี้ต้องอารมณ์ติดล้วนๆละ นี่ผมแนะนำให้ ถ้าเป็นแบบ basic basic ก็จะเป็น polka dot นะครับ polka dot คืออะไร คือผมลืมบอกไปว่าอันนี้ก็ต้อง transparent อันนี้ต้อง transparent เลยนะครับ ไม่ใช่ก็ต้อง อันนี้ต้อง trans เลยนะครับ Polka dot อันแรกนี่คือที่มันเป็น basic basic เลยของ pattern เนี่ย แต่ว่าผมทำ fail เพราะว่าผมใส่ สองร้อยห้าสิบ offset ไป ทั้งนั้นที่ผมก็มี layer สองร้อยห้าสิบ อยู่แล้ว บลักจริงๆ มา คืออันตอนแรกเนี่ย เราใช้ tool นี้นะครับ เลื่อนมานี่ปุ๊บ อยู่ที่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ พยายาม คือดูดูที่ grid line นะครับ ไม่ไม่ต้องไปดูที่ไอ้ข้างๆไอ้ข้างๆมันโม้นะครับ เสร็จอันนี้ถูกแล้ว แล้วก็ลากข้างข้างบนลงมาทำเหมือนกัน แปะปึ๊บนี่ได้แล้ว อันนี้นี่คือได้ทั้งคู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ นิดนึง โอเค พอได้ปุ๊บเรามา select ที่ pencil tool นะครับ แล้วก็เลือกความใหญ่ของวงกลม แล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าวงกลมอันนี้คืออะไร อันนี้คือจริงๆก็ไม่น่าจะได้ใช้อันนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะสอนไว้เพราะว่ามันจะทำให้เข้าใจไอ้ความหมายของไอ้ pattern ที่ผมพูดเนี่ย ว่ามันคืออะไรกันแน่นะ โอเค เรากดที่ตรงกลางนะครับปุ๊บ เป็นเห็นอย่างที่เห็นนะครับ เป็นลูกกลมๆสีเหลืองๆ ผมลากคุมมาแล้วกด filter filter แล้วก็ filter แล้วก็ offset offset แล้วก็ตรงนี้นี่แหละที่ผมผิด ต้องต้องพิมพ์เป็นครึ่งหนึ่งของที่เขียนไว้ในคลิปนะครับ ซึ่งนี่ผมก็ผิดเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> ไม่ต้องไปลากคุม มากด filter offset เลย หาย offset หาย เอ้า กดผิด filter offset หายแป๊บนึงนะ นี่ โอเค ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ร้อยยี่สิบห้า ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันจะกระจายไปสี่มุมของไอ้พื้นที่เนี้ย แล้วเราก็เลือกอีกอันหนึ่งนะครับ จะใหญ่จะเล็กกว่าเดิมก็ว่ากัน อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นอุทาหรณ์ ปั๊บ นี่พอปั๊บตรงกลางแล้ว เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันสองร้อยห้าสิบจริงๆป่ะเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าเหมือนกรอกอะไรผิดสักอย่างหนึ่ง กลมๆมันไม่เท่ากัน ผมก็กด edit นะครับ define pattern แล้วก็ add polka dot polka dot แล้วก็สี yellow นะครับ วิธีนี้คือเพื่ออะไร เราก็จะมาลองกับหน้ากระดาษ ปุ๊บ สมมุติผมมีหน้ากระดาษ พันคูณพัน พันคูณพันเลย มันก็กดตรงนี้นะครับ แล้วผมกด pattern ผมก็กดเทไอ้ polka dot ที่ผมทำไว้ลงไป ปุ๊บ มันจะมีเห็นไหมครับ เพราะว่าอันนี้เรา define pattern ไปแล้ว มันก็จะมีวงกลมโผล่มานะครับ เอาถามว่ามันทำไมมันเป็นอย่างนี้ คุณดูนะครับ ผมจะซูมไปใกล้ๆ คุณคุ้นไหมครับ คุณคุ้นไหมครับ นั่นแหละครับ มันก็คือ อ่ะ นี่ผมจะให้ตรงนี้เลย อันนี้ อันนี้คือหนึ่งสี่เหลี่ยมที่คุณทำเห็นไหมครับ อันนี้คือไอเนี่ย เนี่ยที่คุณทำตรงเนี้ย แต่ว่าเขาเอามาเรียงให้ว่า อันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สาม อันนี้อันที่สี่ แล้วเขาก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มกระดาษครับ มันจะทำให้ประหยัดเวลา ก็นั่นแหละครับ ที่เอาไปทำกับไอ้บ้านี่ต่อ ไอ้บ้านี่ ก็เดี๋ยวผมทำแบบ polka dot ให้ดู ก็เหมือนเดิมเลยครับ pattern overlay คือถ้าทำ pattern ได้อะไรอะไรก็ง่ายแล้ว เดี๋ยวผมกดผิดขอแป๊บหนึ่ง <coughs> มา pattern overlay แล้วก็เลือก pattern polka dot นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ มันก็ดูมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งไม่เหมือนเดิม แต่มุ้งมิ้งดี ถามว่าเลื่อนได้ไหม เลื่อนได้นะครับ เลื่อนเสร็จแล้วมัน อ้าว เลื่อนไม่ได้ ขอโทษ ขอโทษ เลื่อนได้ เลื่อนไอ้ตัวนี้ได้ แต่ว่าจริงๆ คือที่ผมหมายถึงเลื่อนได้ไหมนี่คือ อยากให้มันเลื่อนได้เหมือนนี้ ดูดูนะ อ้าว ขอโทษครับ คือตอนตอนตอนทำมันทำได้อะนะ ตอนตอนพวกนายมาดูอะ มันก็เปลี่ยนไปอะ มันมันแบบมันเป็นคนที่ไม่มีความ นี่นี่นี่ดูนะ เห็นไหมมันเลื่อนเลื่อนเนี่ย ข้างในมันก็หาย ข้างในมันก็เปลี่ยนไปตามนี่เห็นไหมครับ โอเค ผม <laughs> อันนี้นะ ก็แค่นี้แหละครับ จริงๆ ผมก็มาแก้ที่เคยทำผิดพลาดไว้แค่นั้นแหละ โอเคครับ ปุ๊บ ผมกดมาใหม่ นิว sorry จริงๆ ลืม สองร้อยห้าสิบ ไม่เอา สองร้อยห้าสิบ เอาร้อยเลยครับ ที ที เพราะอะไร เราจะทำแบบนี้ อันนี้จริงๆ ผมเอาไฮพันเลยนะ ไฮพันเลย เพราะว่าอะไร ผมจะทำอย่างนี้ ใส่ลายที่ต้องการนะผม ผมต้องการเป็นปุ๊บอย่างนี้มา แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้นะ ปุ๊บ ให้มันมีสไตล์ เพราะฉะนั้นผมใช้สีม่วง เอ้ย ใช้สีฟ้าตรงนี้ แล้วคือผมทำอะไร ผมกดตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นมัลติโมัน มัลติพลาย แล้วคือคุณ คุณจะเห็นว่าไอ้เส้นที่อันนี้ไปทับมันจะเข้มขึ้นใช่ไหม นั่นแหละ สิ่งที่คุณจะเห็น แล้วคราวนี้ผมดูว่า อันนี้เนี่ยมันสีเขียว แต่ว่าพอมันสีเขียวเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเลย ผมอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีฟ้าหน่อยๆนะ อืม <laughs> ไม่ ไม่หน่อยนะ ถ้า ถ้าจะไปตรงนั้นนี่ไม่หน่อยแล้วนะ เดี๋ยวกันนะ โอเค ตรงเนี้ยหน่อยๆละ แล้วคือถ้าเราใช้สีฟ้าเรื่อยๆเนี่ย ผมว่ามันไม่ work แน่นอน ลองใช้สีเหลือง เหลืองก็ เหลืองก็น่าจะ work นะ <laughs> โอ้ยมันให้เหลืองทั้งไทม์ไลน์เลยโธ่เอ้ย แล้วสีฟ้าตรงนี้นี่เป็นฟ้าอ่อนนะ ผมว่ามันก็ไม่ค่อย work ก็ใส่สีเขียวไป เอ้ย สีส้ม ส้มเนี่ยสวย เหลืองกับส้มนะครับ นี่เหลืองตัวนี้นี่ให้มันเหลืองสดๆเลย โอเค แล้วก็เพิ่ม opacity หน่อยนะครับ opacity นี่คือความเข้ม ที่ผมลดตะกี้นี้เพราะว่ามันเข้มทั้งคู่ นี่เสร็จแล้วคราวนี้ คุณจะได้มาแบบนี้ใช่ไหม ก็แน่นอนว่า <laughs> มันยังไม่พอใจแน่นอนล่ะ ก็นี่ครับ ทำเส้นมาเล็กๆก็ได้ มาตัดตรงนี้ แล้วก็ใช้เป็นแบบปรับปรับให้ต้องการอะ ปรับให้โอเคอะ เป็น มัลติพลายเหมือนเดิมอะ มันต้องใช้ศิลปะอันเนี้ย overlay อันนี้มันต้องใช้ศิลปะ ซึ่งผมเพิ่งใช้ไปตะกี้นี้เอง ดูก่อน นี่อยากอัดเพราะอัดเลยเนี่ย เอ้ยอยากอัดก็อัดเลยเนี่ย ไม่ได้เตรียมกับใครเลย มา Free Transform Path เออ มา เห็นไหม ผมกะเอามาตรงกลางๆหน่อยนะครับ จะได้เลื่อน มันจะได้มีอาจจะไปหลุดไปอยู่ตรงอักษรบ้างอะไรอย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย คือที่เราทำอะไรเนี่ย บางคนงงทำไปทำไม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าทำไปทำไม ปึ๊บ อะไรอย่างนี้ แล้วผมอยากได้สีอื่นๆที่มันเป็นเขียว เขียวแปลกๆ อันนี้ส้มมาดีแล้ว แต่ว่าผมจะเอาสีเขียวอันอื่น เขียวแปลกๆเลย อืม อันนี้เหลืองอะดีแล้ว จะเอาสีเขียวอันอื่น อุ้ย ฟังไม่รู้เรื่อง มือมือ ไม่ใช่โปรแกรมนะ มือล้วนๆเลย ปึ๊บ มางี้ แล้วผมปรับ overlay overlay เนี่ยจะดูแปลกตาหน่อย แต่ผมชอบนะ พูดเพื่ออะไร นี่ แล้วผมก็ใช้ multiply อะไรนี้ มันก็จะดู เอ่อ ให้มันดู art art หน่อยนะ คือตามหลักแล้วเนี่ย จริงๆมันต้องมีเส้นที่เป็นแรงดึงดูดนะครับ คือใช้สีหลักของเราสีหนึ่ง ซึ่งผม ผมทำ layer มาสั้นไปหน่อย ผมก็เลยไม่มี layer แบบนั้น เอ้ยผมก็เลยไม่มีเส้นแบบนั้น แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดู นี่นะครับ เส้นหลักเลย ใหญ่อย่างนี้เลย ปุ๊บ แล้วถามว่าเส้นตรงนี้ผมก็เอาออกมานะ โอเค ก็ดูสวยนะ มั้ง มั้ง มั้งมากมากมั้งมากมากเลยอะ Define pattern นะครับ แล้วก็เซฟไว้ มา แล้วผมก็กดตรงนี้ อืม ตรงไหนเนี่ย นี่ pattern overlay แล้วก็จะเห็นว่าผมมี pattern เป็นประมาณล้านแปดแสนนั้น นี่นี่ก็ถ้าอยากได้ลายสกอตเดี๋ยว นี่นี่ก็อันนี้นะครับ เป็นอันที่เราทำไว้ ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้คืออันที่เราทำไว้ อันนี้คืออันที่เราทำไว้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะดูเป็นแบบสดใสนิดนึง แล้วผม ผมรู้สึกว่าอะไรเป็นอะไรที่ผิดที่ผมเอาแกมมีดไม่ได้ต่อกัน ถ้าแกมมีดไม่ได้ต่อกันจะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ได้อย่างไร เอ้ย แกมมีดเว้ย ช่างมันเถอะครับ แกมเต้ ยี่ห้อ ชื่อ channel อะไร ไม่รู้ ก็อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ แกมเต้ ก็เราก็จะมากดตรงนี้นะครับ Save for Web ผมแนะนำให้เป็น JPEG อะไรพวกนี้ก็คงไว้สภาพเดิม United สอง นะ ก็อย่างที่เห็นอันนี้คือแกมเต้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะใช้ก็คืออันที่ผมทำไว้แล้ว ซึ่งอยู่หน้านี้ หน้านี้ โอเค ซึ่งเน็ตหลุด คืออะไร เน็ตหลุดกลาง กลางอัดเลย มา แล้วผมก็ไปที่ช่องของฉัน ช่องของฉัน นี่แสดงว่ากินอาหารกลางวันนะฮะ ไม่ใช่ อันนั้นมันฉัน ซึ่งมันไม่ได้ใช้กับเราด้วย โธ่เอ้ย โอ้ย ไม่ผมกดผิด นี่ผมคุณกดตรงนี้ อย่ามั่วตามผมนะ จากใจเลย เสร็จแล้วคราวนี้กดตรงนี้ แล้วกดตั้งค่า YouTube นะครับ มาตรงข้อมูลส่วนบุคคล ก็แย่แล้วครับ การเล่นก็แย่แล้วครับ มั่วอีกแล้วบ้าเอ้ย มั่วตลอด มั่วจริงๆ โธ่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เครื่องมือจัดการวิดีโอ อ่ะ เออ ใช่ อันนี้แหละ แล้วก็กดตรงช่องนะครับ ช่องมาเลื่อนมันวุบลงมา กดการสร้างแบรนด์ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นของเก่า <coughs> อันนี้คือผมตั้งไว้ว่า แบรนด์จะเริ่มโชว์หลังจากห้า หลังจากห้าวินาทีนะครับ ของคลิป แต่ว่าตอนนี้ผมจะปรับมาเป็นอันนี้ แล้วผมก็กดลบทิ้ง เพื่ออะไร โอ้ยชีวิต หูฟังหล่น มา แล้วนี่นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมา มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็กดเพิ่มลายน้ำนะครับ browse browse เลย <coughs> แล้วก็ไปที่ที่เซฟไว้ เซฟไว้ เซฟไว้ เซฟไว้ไหน อืม งานล้วนๆ นี่ ดี เอ นะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่อันที่ทำไว้ตะกี้นี้ Channel ไม่ได้ชื่อแกมมี่ <laughs> อันนี้ก็ดูสั้นไปหน่อยนะครับ เอ้ย ดูเล็กไปหน่อย นี่ผมก็กดตั้งตลอดทั้งวิดีโอ อัปเดตครับผม กดไปที่หน้าแรกของฉันเลย ก็ ช่องของฉัน ไอ้ป้า หน้าแรกของฉันก็แย่แล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับ
นั่น มีดมาช่วยเรา หลบไปซะมีด
ตรงนี้นะครับ <laughs> อันนี้คือผมทำผิดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า transparent ยังอยู่ สี่นะครับ ยี่สิบสี่ นั่นนะครับ ทำไมกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอา drop shadow ออก อยากได้ drop shadow ไอ้บ้าเอ้ย แล้ว drop shadow ว่า drop shadow จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็นั่นแหละ ใส่ไว้ ผมก็ใส่เลย ชื่อ ชื่อดานะครับ ดาหน้ากันเข้ามา <coughs> ลบ แล้วก็ แล้วก็ ซ่อนไม้เล็งเพ่งเอาทุกสิ่ง ดาดาดา ก็สรุปตอน ตอนเซฟไฟล์นะครับ ไม่ต้องเซฟเป็น JPEG นะครับ ยี่ห้อแม่งโมนะครับ ให้ใช้เป็น พี จี เอ็น นะครับผม ก็ เรามาลองทดสอบกันดีกว่า บละ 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 โซนไม้เล็ง อ้าว ตลอด ตลอด กดผิดตลอด นี่มา นี่ครับ
เพราะฉะนั้นคนนี้คือมีดเหรอ แต่ว่าไอ้คนนี้
นี่ซ้อนไม้เล็ง เพ่งเอาที่บ่า เพ่งเอาทุกอย่าง โอเคครับ ผมจะลองมา กดเข้าบัญชีที่ ผมยังไม่เคย มากดสมัคร Subscribe นะครับ แล้วจะให้โชว์ แล้วจะโชว์ให้ดูนะครับว่า จะเห็นเป็น โอเค ก็มาอยู่กับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมใน
ผมตามที่บอกนะครับ อ่ะ มาหลังจากที่ผมมาเข้า ไอ ดี อื่นแล้ว ผมก็จะมาดูนะครับ ช่องของผมจะเป็นยังไงในสายตาของตัวเอง
เมื่อความจริงได้ปรากฏเราก็ยังต้องตามหาความจริงกันต่อไป
สี่ห้า มันก็จะเด้งมาปึ้ง
วันนี้ผมนายทูเช่นเคยครับกับ game
เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้กดติดตามนะครับผม
ไล่ล่าเหมือนเดิมครับเราจะมาหา
โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ